เฮ้ยลิฟต์มันเหมือนงูเลยอะ
เฮ้ยมันคือจระเข้
เฮ้ยมันคือจระเข้หรืองูอะลิฟต์เนี้ย
งูที่ไหน
ในหนังโซดางงเลยว่าเป็นงง
จระเข้จระเข้อุ้ยโทษที
คืออะไร
มันเหมือนตัวอะไร
มันเหมือนมันทำจากเหล็กไม่ใช่เหล็ก
อันนี้เหรอคุณพ่อว่ามันน่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเหมือนมัน
พี่เขาน่าจะดีไซน์ให้มันเหมือนแบบเป็นแบบปากงูอะเข้าอยู่ในปากงูอะ
อุ้ยเออจริงด้วย ใช่เหรอ อ๋อ
ช็อตเลย
รอเล่น
มันน่ากลัว
ไปครับงู
อ้าวถึงแล้ว วันนี้เราได้ห้องพักห้องที่
1409นี่เอาอยู่นี่เลย
1409 1409หรอ
ใช่
อ้าวห้องแรกเลย
ตรงแรก
ของเราทางนี้13
ชั้น14
โอเค
แต่มาเปลี่ยนทีมก่อนลูก
ไป
แล้วไปโทรหากัน
เดี๋ยวรอหากัน
เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบายค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันลูก
ไป
อ้าวเรามาดูห้องเรากัน
ไม่อยากหลับตา
อยู่ชั้น14เป็นห้องพรีเมียมห้อง sea view โรงแรมว้าวอุ้ยกระเป๋าสวยกระเป๋าผ้า
เดี๋ยวว่าการใส่ก่อนนะ
อ้าว พี่กราฟิกมีทรัพย์สินอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ลูกลองเอาไอโม่ใส่เข้าไปสิ ให้เขา
นี่เรามาดูระเบียงกัน
ปิดก่อน
ไม่อันนี้เคลื่อนผิดเลยไหม
อ่ะปุ๊บ
เราต้องโค้ดใหม่
โอ้ทุกคนมาดูระเบียงกันแล้ว
ยังมันยังไม่ได้ปิดเลยลูกปิดก่อนครับ อ่ะปิด อ่ะปิดแล้วลูกตั้งรหัสจำรหัสให้ดีนะ กึ๊บ ปิดแล้วโอเคล็อกทีนี้เราจะเปิดรหัสเดิม เปิดได้ด้วย
แคว้นไหนแหบ
เอาดีไซน์มั่ง
ไม่ต่อนะ
ดีไซน์จำรหัสให้ได้นะคะ1 1 1 1 1เขาล็อกแล้วค่ะทีนี้ดีไซน์เปิดมั่งดีไซน์เปิดกดรหัส กดรหัส11กด open เลยค่ะนี่เขาเปิดแล้วลูกเขาเปิดแล้วดีไซน์เปิดเลยเก่งมากดีไซน์กับพี่กราฟิกใช้ตู้เซฟเป็นแล้วเรามาดูฝั่งที่นอนมั่งดีกว่า ตาคุณพ่อพาทัวร์หน่อยพี่กราฟิกพาทัวร์หน่อย
ล็อกละ
นี่
ตรงนี้
มีน้ำ2 ขวดชากาแฟโอ้
โอ๊ย ไปเข้ามา เองไม่ได้
เตียงใหญ่มาก ดูทีวีอ่ะพี่กราฟิกดูทีวีเลยเหรอ
ขึ้นไปข้างบนไม่ได้อะ
ขึ้นไปข้างบนไม่ได้
มี จริงๆเขาไม่ให้ปิด
มีสำหรับห้องน้ำไหมลูกพื้นที่ห้องน้ำ
ตรงนี้ให้ปิดประตูด้วย
นี่พื้นที่ห้องน้ำ
ใช่ปิดหน้าปิดม่านได้
ปิดม่านได้แบบนี้ ผมก็ใส่พื้น
ว้าว
ว้าวจะได้กันโป๊ไงจะได้ไม่โป๊กระจกก็ยังเป็นกรอบไม้
เนี่ย นี่เราดูหนังนี่เขาพยายามจะเลียนหนังสัตว์หนังพวกจระเข้หนังอะไรแบบนี้แต่จริงๆมันเป็นหนังเทียมนะ
ใช่ ใช่เหมือน
หรือเปล่า
เราเป็นชนเผ่าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมาอยู่ในบ้านของ
นี่เดี๋ยวนะ อะแดปเป็นเก้าอี้นั่งก็ได้นะจ๊ะนี่อันนี้คือเก้าอี้นั่งทำงาน
ใช่น่ารักมากเลยพอปิดเข้าไปก็เหมือนแบบเป็นกล่องเป็นกล่อง
ก็คือเป็นตู้เป็นกล่อง
มันก็ดีนะมันเป็นอะไรมันลับๆ
หนัง
อ่ะ
เนาะ
ใช
เรามาดูซีวิวมาดูวิวทะเล
่ ไปพี่กาฟิมาดูนี่มา
เกาะล้านนี่ โอ้สนุกสนุก
อันนี้พื้นที่หน้าระเบียง
ระเบียงน่าจะสูงอยู่ประมาณ1.50 เมตรได้มั้ง
โอ้ย ร้อนอ่ะ
นี่ไง โห สวนน้ำ
อันนี้เราอยู่ฝั่ง ทะเลเหนือนะอันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ทะเลเหนือเขาเรียกไม่ใช่
ฮะ
พัทยาเหนือ
พัทยาเหนือ อุ้ยนู่นนู่นนู่นที่เล่นน้ำของพี่กาฟิกนู่น
ใช่แล้ว
โหนี่เป็นแบบอาณาจักรของเขาเลยนะเนี่ยเนาะ
โอ้สนุกอยู่สนุกเลย
เลือกได้เลยอ่ะไม่รู้จะเล่นตรงไหนอ่ะ
แล้วก็มี ชายหาดด้วย
ใช
เรื่องจ่ริงเหรอ
เฮ้ยอันนู้นนี่ก็คือของเราใช่ปะ
ใช่น่าจะใช่นะ
มาสวนน้ำเออที่
สวนน้ำของเซ็นทารา
เขาบอกว่าจะมีแบบ มันจะมีอันนึงนะ
กิจกรรมแน่นแน่นอนสำหรับเด็ก
โอ้ดูไม่ได้มันเยอะมันดูไม่ได้
ที่มาพักที่นี่ใช่
โอ้
เดี๋ยวแดดร่มแล้วเราไปทำกิจกรรมข้างล่างกัน
มันอยู่ตรงนู้นใครไปวางทุ่นอะตรงนู้นอะบันไดอะ
ไหนทุ่นอ๋อ ก็เป็นสัญลักษณ์ไงลูกว่าเอ๊ะพื้นที่บริเวณนี้ต้องมีเหตุฉุกเฉินอะไรสักอย่างหนึ่งทำสัญลักษณ์ไว้
ที่เนี่ยทำไมเขาไม่กระเช้าด้วยนะ
กระเช้าอะไรหรอ
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
ไหน
เห็นตรงเส้นๆแล้วปะ
กระเช้าหรออ๋อ ข้างในบริเวณสวนน้ำใช่ไหม ใช่ใช่
แต่มัน เดี๋ยวนะไม่เพราะ ไม่ ใหญ่ไม่
อือหือ
ใหญ่มากนะ
อ๋อ
ไม่ใหญ่ต้องทำดีๆ อะไรอ่ะ มันเหมือนกับข้าวหมาเลยอันเนี้ย
ที่ใส่ขยะ ไปพาเพื่อนๆทัวร์ข้างในอีกรอบนึงได้ไหมห้องน้ำเพียบว้าย <laughs> ที่วางเท้าหลุด เปิดเข้าไปเลย ให้คุณพ่อเปิด
อันนี้คืออะไร
ห้องน้ำพี่อาฟิกเปิดห้องน้ำโอ้ มีอ่างล้างหน้า
เด็กด้วย
กระจกนะ
โอ้ยอันนี้ดิ
อ๋อ อ๋อมีเขามี rain shower ไหน
อ๋อ
อ่า
เหมือนทำมาจากสแตนเลส
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเปิด
สแตนเลส
ประตูก่อน
เปิดปึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปขี่เจ็ตสกีดีกว่า
อยากโชว์ก็ได้หรืออยากปิดก็ได้ค่ะ
มีเยอะมากนะ
หรอมีเจ็ตสกีหรอ
มี
ขี่เจ็ตสกีกันเนาะพี่กราฟิกเนาะเอาปะ
เออก็ได้นะ
มีเจ็ตสกีด้วย